ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้า ของลูกแก้วผ่าปัง
วันที่ เก้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด หนึ่ง กับ สอง ฟัน หนึ่ง จ่อ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า สอง เก้า ชุด สาม ตัว เก้า หนึ่ง สอง แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด เจ็ด กับ สาม ฟัน เจ็ด จ่อ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า ห้า สาม ชุด สาม ตัว ห้า เจ็ด สาม แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด หก กับ สอง ฟัน หก จ่อ หก สอง หก สาม สาม สอง ชุด สาม ตัว สาม หก สอง แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูด เก้า กับ หก ฟัน เก้า เจาะ เก้า หก เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง ชุด สาม ตัว หนึ่ง เก้า หก
ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว ผ่าปัง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ